สวัสดีครับ วันนี้รับรถวันแรก
อ๋อหนึ่งกิโลหนึ่งกิโล
นี่ก็หนึ่งกิโลแรกเลยครับ
รถใหม่อะไรก็ใหม่วะ ใหม่ไปหมดเลย
รถใหม่อะไรก็ใหม่ <laughs> มาดูฟีลลิ่งในการขับขี่กันดูนะครับว่า จะ เป็นยังไงต่าง กับฟีลลิ่ง ในการขับขี่ของ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เอฟ ที่ผมเคยขับมาไหม ลองดูกันเลยครับ อืม อัตราเร่งต้นดีเลยนะครับ อือหือ รถเบามากเลยครับ พลิกรถ รู้สึกว่าพลิกง่าย คล่องตัวดีครับ เหมาะ มือใหม่ที่ต้องการอยากมีรถบิ๊กไบค์คันแรก คลัตช์นี่เบาเลย อย่างนิ่มอะ ชอบ ไม่ปวดนิ้วปวดมือดี เวลารถติดติด X-Max ตัวแรง แรงสุดแล้ว โนหนึ่งเลยครับ X-Max คันนี้ ใครที่ใช้รถในเมืองนะครับ แนะนำตัวนี้เลย ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ คล่องตัวมาก ที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วย จับได้ก็ประมาณ ยี่สิบแปด กิโลลิตรได้นะครับ ก็ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นั่นแหละ คร่าวๆ เสียง X-Max อย่างลั่น โอ้ ไปแล้วจ้า X-Max บินแล้ว ตามไม่ทันแล้วเนี่ย โห พี่ผม รอด้วยสิครับพี่ จะรีบไปไหนเนี่ย ตามไม่ทันแล้วเนี่ย เอายาวไปยาวไป ไป ไปดิ ไป ตาม ตาม พี่เขามุดอย่างเดียวเลย ตามไม่ทัน โอ้ เหนื่อยนะเนี่ย ผมรับรถวันแรกจะให้ซิ่งเลยเหรอครับพี่ รอด้วย โอ้ รอน้อย บิดอย่างเดียว ไม่รอกันเลย เอาหนีอีก โอ้ <laughs> รอน้องหน่อย น้องมือใหม่ ไม่กล้าบิด โอ้ย รอหน่อยพี่ ไปเลย โอ้โหเอาเป็นว่าใช้ดีครับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ขับขับสนุก อืม แต่ก็เน้นขับชิลนะครับ จะซิ่งเอา top speed เนี่ย คงจะยากหน่อยนะฮะ เพราะว่าพี่เขาจะเน้น torque มาซะมากกว่า แต่ก็จะก้มๆหน่อย ก้มกว่า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ คันเก่าผมนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นปัญหาครับ racing ขึ้นขึ้นเยอะ ชอบอยู่นะฮะ เข้าโค้งจิกโค้งจิกถนนดีนะครับ พลิกรถสบาย โอเคครับ ก็คร่าวๆเนาะ ก็เพิ่งจะใช้รถวันแรกนะฮะ วันเดียวก็คงไม่ยังไม่เห็นผลเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวสักเดือนสองเดือนผ่านไปนะครับ ก็จะมาสรุปข้อดีข้อเสียกันว่ามีผลเสียหรือผลดียังไง เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะครับ เม้นมาได้นะครับว่าต้องการให้ผมรีวิวอะไรให้สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณครับ